ครับ สวัสดีครับ รวมศิลป์พระสมเด็จนะครับ พระแท้เสือประเมินราคาพระอนาคต สายวิทยาศาสตร์รวมศิลป์พระสมเด็จนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูพระองค์นี้อีกหนึ่งองค์นะครับ ซึ่ง เป็นพระที่ สมาคมไม่ยอมรับนะฮะ นี่คือพระเก่าจริงนะฮะ แล้วเกิดจากการล้างและเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะฮะ เขาเรียกว่าพิมพ์ พิมพ์ คุดประธานนะฮะ ซึ่งหายากนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ย นะฮะ เชื่อกันว่าน่าจะเป็นพระที่สร้างขึ้นมาใหม่ ถ้าอายุ ถ้าพระที่สร้างขึ้นมาใหม่อายุ น่าจะอยู่ราวๆสาม ไม่เกินสามสิบปีนะ เหล่านี้ นะครับ นะฮะ มันจะหลบตา หลบตาสายวิทยาศาสตร์ไม่ได้ เพราะพวกนี้นะฮะ ไม่มีความแก่ง นะ จะเข้าเตาอบเตาเผาอะไรก็แล้วแต่ มันจะไม่มีความแก่ง ความแกร่งนะครับ นะฮะ ซึ่ง เดี๋ยวเราทำให้ดูนะฮะ เนี่ย คือ ถ้าเป็นพระเก๊นะฮะ ถ้าเป็นพระเก๊เนี่ย เห็นไหมฮะ ถ้าเป็นพระเก๊เนี่ย นะครับ เนี่ย มันเมื่อ เมื่อเจอไฟเนี่ย ความมันวาวพวกนี้จะไม่เกิด นะฮะ ความมันวาวเนี่ย เห็นไหม พวกนี้จะไม่เกิด เห็นไหม แต่ถ้าเป็น ทองเนื้อในจริงๆนะฮะ เก่าแบบเนื้อแท้จริงๆนะฮะ มีอายุร้อยกว่าปีขึ้นไปเนี่ย เห็นไหมฮะ ไฟจะทำผิวหนังอะไรไม่ได้เลยนะฮะ เหมือนกับหยก เห็นไหมฮะ เหมือนกับหยก เห็นไหมฮะ เนี่ยเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเก่าโดยเนื้อแท้นะครับ เก่าตามอายุตามธรรมชาติ เห็นไหมฮะ นะฮะ แล้วความลึก เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ เนี่ย นะฮะ แต่ถ้าเป็นฝีมือของมนุษย์เนี่ย หรือสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ย มันจะด้าน มันจะไม่มันวาว นะฮะ มันจะด้าน นะฮะ แล้วก็ ถ้าใช้สำลีถูเนี่ยจะหนืด แล้วกว่าจะขึ้นมันเงาเนี่ยก็ใช้เวลาเกือบเป็นชั่วโมง แล้วพอขึ้นมันเงาปุ๊บก็จะอยู่ได้ไม่เกินสิบวิ มันก็จะด้านแฉะกลับไปอย่างเก่า แต่ถ้าเป็นเนื้อแท้พระแท้จริงๆเห็นไหมฮะ เนี่ย ถูกไฟยังไงเนี่ยนะฮะ ความมันเงาก็ยังบังเกิด เขาเรียกว่าพุทธคุณ ผมนำเสนอชาวต่างชาติไปเนี่ย เขาถามผมว่ามันคืออะไร ผมบอกนี่แหละพุทธคุณแหละ ที่คนไทยเราแขวนพระไม่ใช่งมงาย เพราะเชื่อในเรื่องพุทธคุณเนี่ย พุทธคุณเนี่ยทำให้เห็นว่าเนี่ยแม้แต่เส้นผม คือเขาต้องการทดสอบว่าเนี่ยพุทธคุณเนี่ยมีจริงไหม เขาก็ทดสอบนะฮะ อาซิเส้นผมเนี่ยมันจะไหม้ไหม เขาก็เลยเอาเส้นผมเนี่ยมาทดสอบ ผมก็เลยเอา ผมบอกว่า ถ้าพุทธคุณมีจริงเนี่ยเส้นผม เส้นเล็กๆเนี่ยก็ต้องดูแลได้ นะฮะผมก็ทำให้ชาวต่างชาติเขาเห็นเขาก็โอ้ เขาเริ่มเชื่อสนใจนะฮะเขาเริ่มเชื่อสนใจถามราคาเลยผมบอกไม่ขาย ผมยังต้องอทดสอบดูก่อน เห็นไหมฮะ ผมเอาอย่างเงี้ยไปทำให้ชาวต่างชาติดูนะฮะ เมื่อสองวันที่แล้วนะฮะเขาตกใจเลย ผมก็บอกว่าเนี่ย คือทดสอบก็ เส้นผมเนี่ยเส้นเล็กๆเนี่ยสามารถช่วยได้ไหมเห็นไหมฮะก็เห็นแล้วเห็นไหมฮะ แล้วผมก็อธิบายถึงเรื่องของ ธาตุนะฮะ พุทธคุณก็คือการเสริมธาตุ นะฮะมัชฌิมา เป็นเรื่องของสายกลางการยืดหยุ่น การปรับสภาพ การทำให้เกิดการสมดุล นะฮะ เนี่ยก็อธิบายให้เขาฟังนะฮะ นะครับซึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราจะมา สาธิตไปเรื่อยๆนะฮะ นะฮะรีวิวไปเรื่อยๆทุกชนิด ทุกประเภทพระนะครับ โอเคครับ